Tab S10 ดีอย่างไร ทำไมถึงต้องใช้ Tab S10 ข้อแรกครับ ชีวิตง่ายขึ้นด้วย AI มีปุ่ม AI บนคีย์บอร์ด กดเพื่อเรียกใช้งาน Gemini หรือว่า Bixby ผ่านการพิมพ์หรือว่าการพูดได้เลย ขอสูตรทำผัดกะเพราหมูสับหน่อย นี่ครับ แค่นี้เองเราก็จะได้สูตรทำผัดกะเพราแล้ว ไปสรุปไฟล์ PDF ได้ง่ายๆด้วย Samsung Note ครับ ง่ายๆเลยเราก็กดมาที่ Samsung Note ทีนี้เราก็ค้นหาไฟล์ PDF ตรงนี้ครับ ก็เลือกไฟล์ PDF มา ทีนี้ถ้าเราต้องการแปลเราก็กดที่ปุ่ม AI ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ผมจะกดสรุปตรงนี้ สรุปครับปึ๊บแต่เราสักครู่หนึ่ง ทีนี้ถ้ารายละเอียดมันไม่พอเราก็มากดปุ่มตรงนี้ครับ เลือกไปที่ละเอียดปึ๊บเราก็จะได้รายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมครับ และยังมี Circle to Search วงกลมค้นหาอยากรู้อะไรก็แค่วง อันนี้สาธิตนะครับ สมมติว่าเราต้องการอยากรู้ว่าน้องหมาตัวเนี้ยพันธุ์อะไร เราก็กดปุ่มค้างไว้ครับ ทีนี้เราก็มาวงรูปน้องหมา โอเค นี่เขาก็จะบอกว่าน้องหมาเนี่ยเป็นพันธุ์บีเกิลนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ข้อที่ 2 ครับ สเปคระดับท็อป Work and Play ด้วยชิปเซ็ต Dimensity 9300 Plus ครับ เร็วแรงลื่นไหลตอบโจทย์ทุกสายไม่ว่าจะเป็นสายเกม จอ 120 Hz เปิดโหมด Ray Tracing เพื่อเพิ่มความสมจริงของแสงและเงา ระบบระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเกือบ 1.5 เท่าทำให้เราเล่นเกมได้อย่างไหลลื่น ยาวนาน เต็มอิ่มสะใจเลยครับสำหรับสายเรียนหรือว่าสายทำงานนะครับ ใน Tab S10 เนี่ยมาพร้อมกับปากกา AI ครับ ไม่ว่าจะเอาไว้จดงานหรือว่าจดการบ้านเนี่ยก็จดได้ลื่นจดได้มันจดได้ยาวนานครับ ไม่ต้องชาร์จ และที่สำคัญฟรีอยู่ในกล่อง ไม่ต้องซื้อเพิ่มสำหรับสายดูหนังเนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์สุดๆครับ นอกจากเราจะดูหนังได้เต็มอิ่มสะใจด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ 12.4 นิ้วใน Tab S10 Plus และก็ 14.6 นิ้วใน Tab S10 Ultra ตัวเนี้ยครับ ยังกันแสงสะท้อนที่ต่ำกว่า 2%ได้อีกด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังมี AI เร่งเสียงพูดทำให้เราได้ยินเสียงตัวละครในหนังเนี่ยได้อย่างชัดเจนอีกด้วยครับ และอีกหนึ่งไอเทมชิ้นสำคัญที่สายดูหนังต้องไม่พลาดนะครับ Galaxy Buds 3 Pro ครับ Galaxy Buds 3 Pro มีระบบตัดเสียงรบกวนอัตโนมัติ ไม่ว่าจะดูหนังในบ้านหรือว่าในที่สาธารณะก็มีความเป็นส่วนตัว และยังเพิ่มอรรถรสในการดูหนังได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยครับ